เนี่ยงบงบประมาณกับรัฐสภาเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกทุกทุกยุคสมัยครับ
ครับ
ค่ะ
คือ คำว่างบประมาณเนี่ยสำหรับผมเนี่ยคืองบแล้วก็ปอาปะมอารอเรืองบประมาณ
อ๋อโอ้โหเอางั้นเลยนะครับ
อืม
ก็ผมอยู่อย่างนี้อยู่กับข่าวการเมืองมาห้าสิบปีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไอ้คำว่างบก็คือรายจ่ายรายจ่ายรายได้รายจ่ายประเทศ
ครับ
ค่ะ
ปะก็คือการเจอกันระหว่างงบกับมาร
เออ
ค่ะ
อ่า
เพราะอะไรไหมฮะ
ครับ
เพราะถ้าเราเอางบประมาณตั้งแต่มีรัฐสภามาเนี่ยมารวมกันแล้วเนี่ย ถึงวันเนี้ย ประเทศไทยใช้เงินไปแล้วยอดเท่าไหร่ ลองเอาเนี่ยตั้งแต่เจ็ดแปดแสนรวมกันจนปีสุดท้ายเนี่ยสามสามล้านสามสามล้านกว่าเนี่ย
อืม สามจุดสี่แปดล้านล้านเลยครับครับ
รู้ ฮะ ถ้าเราเอาการนี้ไปงบประมาณตั้งแต่เริ่มมีครั้งแรกจนถึงวันนี้มารวมตัวกันแล้วก็แล้วก็ปรับตัวเลขด้วยภาวะเงินเฟ้อ เราจะใช้เงินไปแล้ว มากมายมหาศาลในการสร้างชาติ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราได้เราได้มาเท่าไหร่
เออใช่
อืม
จากงบประมาณทั้งหมด
ครับ
แล้ววันนี้ การที่คนที่อยู่ในลักษณะที่เป็นผู้ผู้ใช้งบประมาณแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
ในรัฐสภาเนี่ย จากลูกชาวนาลูกกำนันมีเงินคนละหมื่นล้านสองล้านมีมีเงินคนละหมื่นล้านไปแล้วเนี่ย
เออใช่
อืม
เพราะว่าเงินเหล่านั้นมาจากไหนฮะก็มาจากงบประมาณที่เขาเป็นผู้บริหารนี่แหละ
เออใช่อีกอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็พรรคการเมืองต่างๆที่มีเอามาอภิปรายงบประมาณเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์กันมากมายเนี่ย โดยเฉพาะอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณจุรินทร์เนี่ยอยู่มาแล้วสี่ปีเป็นเจ้าคนใช้เงินมาแล้วสี่ปี
ครับ
ค่ะ
เอ่อพรรคการเมืองประชาธิปัตย์ตั้งแต่มีคนมากจนเหลือคนไม่กี่คนเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณยังสร้างพรรคไม่ได้คุณจะสร้างชาติได้ยังไง
เออใช่
อืม
ใช่ใช่อะครับปาร์ตี้ลิสต์เหลือสามคนโอ้น่าเกลียด
ใช่ไหมฮะ คน คนจะ คนจะสร้างชาติได้เนี่ยมันต้องสร้างพรรคการเมืองให้เติบโตได้ก่อน
เออใช่อีกอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถูกอีกครับ
เพราะว่าถ้าถ้าคุณไปทำการเมืองแล้วคุณไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณบรรณวิทย์คุณจะจ้างเขาทำงานไหม
ไม่จ้างแม่งเลยครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูว่าแต่ละท่านที่มาเป็นพรรคการเมืองเนี่ยแล้วก็เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการใช้เงินในแผ่นประเทศเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ล้มเหลวในการสร้างพรรคเกือบทั้งหมด
เออใช่อีก
ค่ะ
มีแต่คนที่สร้างพรรคสำเร็จก็แม้มีหนึ่งทักษิณ
ครับ
ค่ะ
สองธนาธร
เออใช่อีกครับ
และเมื่อก่อนประชาธิปัตย์ก็เคยสร้างพรรคใหญ่ได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราดูความสามารถของพวกเขาก่อน ถ้าคุณยังสร้างพรรคการเมืองให้ยิ่งใหญ่ไม่ได้และคุณยังหาความชอบหาความนิยมจากประชาชนไม่ได้ คุณจะมาสร้างชาติให้พวกผมได้ยังไง
เออจริงอีกครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
จริงอีกครับ เออจริง
ตอนนี้มามาดูตัวงบประมาณแผ่นดินเอ่อธรรมวิทย์
ครับผม
หนึ่งในสามนี่เป็นเรื่องเงินเดือนข้าราชการ
โอ้โหเยอะมากสี่ล้านกว่า
ค่ะ
ถ้าผมทำร้านกาแฟร้านหนึ่ง ได้เงินมาสิบบาท ต้องจ่ายให้กับลูกจ้างสามสิบกว่าบาท จ่ายให้ค่าวัสดุในการชงกาแฟอีกหกสิบบาท
อืม
ผมจะเหลือเหลือสิบบาทเสียภาษีก็หมดแล้ว
หมดแล้วครับเจ๊งครับ
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยงบประมาณวันเนี้ย ที่เราเอามาใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ที่คุณประวิตรพูดตะกี้นี้บอกว่ามันมีงบพัฒนาอยู่นิดเดียวแล้วมัน
ครับ
ค่ะ
จะไปสร้างชาติสร้างเมืองกันยังไง
เออใช่ครับ
เนี่ยฮะเพราะนั้นเรื่องงบประมาณเนี่ยคุณจะพูดกันกี่ปีเหมือนเดิมหมด
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ประเทศนี้ตั้งแต่ผมทำข่าวการเมืองมารู้สึกจะมียุคเดียวนั้นที่ ตั้งงบประมาณเป็นบวกได้
สมัยไหนครับ
ยุคคุณทักษิณ
อ
อ๋อเออโอืเค
ม
ครับ
นอกนั้นมาติดลบตลอดชีวิตนะ
ติดลบก็นี่เป็นหนี้เขานะครับต้องไปขอยืมเงินไปกู้เขามา
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเราถ้าเราค้าขายขาดทุนมาตลอดเจ็ดสิบห้าปีแปดสิบปีเนี่ย ต้องถือว่าเราเราเป็นประเทศที่เจริญมากนะเพราะเราต้องรวยมากเราถึงจะขาดทุนได้ยาวนานขนาดแปดสิบเก้าสิบปีเนี่ย
เอออันนี้น่าฟังเว้ยเรารวยจริงๆขาดทุนมาตั้งยาวนานเลย
ถ้าขาดทุนเก้าสิบปียังอยู่ได้เนี่ย
เออ เออ